สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพีกะพั้นแฟมิลี่นะคะ
วันนี้พันพามาดูอะไรลูก
ต้นไม้ค่ะ
เขาเรียกดอกอะไร
ดอกคุณนายตื่นสายค่ะ
อ๋อดอกคุณนายตื่นสายนะคะ ตอนนี้เราสองคนเป็นอะไรกันลูก
โควิดค่ะ
เราต้องรักษาตัวอยู่บ้านใช่ไหม ตอนนี้เราว่าง เรามาเลยพามาดู อ่า ต้นคุณนายตื่นสาย ตอนนี้เราอาการดีขึ้นหรือยังลูก อาการดียัง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวดูดูคุณนายตื่นสายบ้านเราต่อ นี่คุณนายตื่นสายนะคะนี่ ออกดอกเต็มเลย เดี๋ยววันนี้น้องพันธุ์เราจะพามาทำอะไรด้วย
พามาปลูกต้นไม้
ปลูกดอกคุณนายตื่นสายเนาะ
อ่า
นี่กำลังออกดอกสวยๆเลย เดี๋ยวเราจะเก็บคุณนายตื่นสายที่นี่แหละ เดี๋ยวเราจะปลูกคุณนายตื่นสายกันเนาะ อ่า ตอนนี้นะคะ นี่เราเก็บยอด คุณนายตื่นสาย เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันนะคะ หาดอกให้พระสีไป เอาสีอะไรมั่งลูก
มีสีชมพูด้วยจ้า
สีชมพูด้วยใช่ไหม ได้จ้า
สีขาวด้วยจ้า
ได้เลย ไป ไปเดี๋ยว เดี๋ยวยายเก็บแล้วเดี๋ยวเข้าไปปลูกกัน ไป
ตะเอ๋นี่เราก็เก็บกันมาแล้วนะจ๊ะ นี่ มีลูกสี เราจะไปปลูกกันเลย
เดี๋ยวนะ คนก่อน คนดินกันลูก คนดินให้เข้ากันก่อน ผสมก่อน
พรวนดินก่อน
ตอนนี้เราเป็นโควิดกันมากี่วันละ
เอ่อสิบวันแล้วค่ะ
เออ น้องพันธุ์สิบแล้ว ยายแปดละ หายแล้วเนาะ
หายแล้วค่ะ
อ่า ตอนนี้เรามาปลูกต้นไม้กัน ตอนนี้เรายัง นี่เดี๋ยวตอนนี้เรา ลองก้นด้วยมะพร้าวสับนะ เอาดินใส่สักประมาณครึ่งหนึ่ง เอาพันเลย จ้า ระหว่างระหว่างมันเหงาแล้วนะปลูกต้นไม้กันดีกว่า อ่าตักดินใส่อีกลูกใส่อีก เอา ใส่อีก
ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ
อ่าเดี๋ยวดินมันจะยุบลงไปอีกเวลาเราปลูก พอเราเอาน้ำลดแล้วมันจะยุบลงไปอีก
อ่า
อ่า
เสร็จแล้วค่ะ
นี่ตอนนี้เราเอานี้ดอกไม้ เอาพันเอารวมรวมกันก็คือเอาหลายๆกิ่งรวมกันลูกไม่ใช่แบบนั้นนี่
อ๋อ
ต้องเอาหลายๆกิ่งคือเอา
หลายๆอ๋อ
นี่ดอกให้มันโคนมันอะเอาเท่าๆกันอย่างนี้ เอาเท่าๆกันลูก ใส่ได้หลายๆสีเลย
สีที่ตัวเองชอบ
สีไหนก็ใส่ไปลูก
นี่แค่นี้แหละ
ใส่รวมกันเลย
ทำไมเอามาเยอะจังเลย
มันจะได้หนาๆ มันจะได้สวยๆ นี่นะ
อะไร
พอแล้ว แล้วก็เจาะรูนิดนึง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เสียบตรงกลางเลย
เลยค่ะ
อืม ปลูกอย่างนี้มันจะทำให้ ต้นมันหนา แล้วก็ มันจะ งามดี
แต่ยังเหลืออยู่เลยนะ
ปลูกอีกกระถางนึงก็ได้
อ๋อ ไปเอาอีกกระถางนึงค่ะ
อ่า เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี
แล้
้
ว
การปลูกดอกคุณนายตื่นสาย หรืออีกชื่อหนึ่งก็เรียกแพรเซี่ยงไฮ้ บางคน ก็เรียกดอกบ้าแดดนะคะ ตอนนี้เราปลูกเสร็จแล้ว เราจะเอารดน้ำแล้วก็ไว้ในร่ม สักสองสามวันแล้วค่อยเอาตากแดดนะคะ
ตอนนี้เราก็
ปลูกกระถางที่
สองแล้วเพราะว่า
อ่า
เออคุณนายตื่นสายเหลือค่ะ
อ่ะ ปลูกเลย
อันนี้เอาให้หมดเลยนะคะเนี่ย
เอาให้หมดเลยลูก มันจะได้หนาๆ ปลูกรวมหลายๆสีมันสวยดีเนาะ มาดูฝีมือพันปลูกดอกไม้ เอาเลยจ้า ไปไปแล้วกดลูกกดกดดินหน่อย กดดินหน่อย เออ กดดินกด
ความพยายามอยู่ที่นี่
ความพยายามอยู่ที่นี่ ความสำเร็จอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนลูก
คนรู้
อ้าว ตอนนี้เอาน้ำลด ลดไปเลยลูก ลดไปเลย อ่า ลดอันนี้ด้วย ลดอันนี้ด้วย โอเค จ้า สำหรับวันนี้เราลาไปก่อนด้วยการปลูกคุณนายตื่นสายหรือแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ
นี่ ก่อนนะคะ สาย
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ช่องอะไรคะ
ช่องพีกะพั้นแฟมิลี่
นี่พี่พีไปไหนเอ่ย
โรงเรียนค่ะ
เพราะพี่พีไม่ติดโควิด แต่เราสองคนติดกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ